ขาเขินทางเลย
หมดเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะสตาร์ทรถจนแบตหมดอ่ะ เข็นกระตุกด้วยรถก็เป็นเหี้ยอะไรวะเปิดดูน้ำมันหมด
แบตหมดอะไหม เสื้อตัวเล็กหรือพี่ตัวใหญ่วะเนี่ย มันใหญ่สุดแล้วเนี่ย
นี่ขนาดซื้อเผื่ออ้วนเลยเนี่ยยังไม่พออ่ะ
นะรูปหล่อนะ
เอาวิ่งอะไรอะ
200อ่ะรถวิ่ง200อ่ะน้องๆนี่ไม่ได้โม้นะ
คันไหนเนี่ย ไหน
เนี่ย
มี GPS ให้ดูวะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยดูตอนนี้ไม่ได้หรอก
เนี่ย โอเค เดี๋ยววิ่งเสร็จก่อนเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวให้ดูว่า400 เมตรวิ่งเท่าไหร่
400 เมตรเองเหรอ
400เท่าไหร่นะ460
170
เฮ้ยบอกเขาดิใจเย็นๆ460 เมตร
คุยเรื่องอะไรกัน
นี่ไง คิวสตาร์คันนี้
800 เมตรวิ่งเท่าไหร่นะ800 เมตรอ่ะ
180
180เท่าไหร่
เฮ้ยเบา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 
89 เนี่ย
เอ้ย
182 103
เบาเบาเบานี่ได้ยินแค่เบาพอนะนะรูปหล่อนะ
โอ้ยควันนี่ก็มาจังเลย ไหนไหนพารีวิวรถหน่อยดี
ไม่ใช่รถเราอะดิ
เออรถใครเสียจวด
รีวิวของก๊อฟไป
ไปเลย
ฮะ
10A งาน 10A
เออ
200อะไรเงี้ย
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย พี่ยืมแฟลชหน่อยดิ เดี๋ยวรอแฟลชก่อนรอแฟลชก่อน <laughs>
มันร่วม
ลอยธงเนี่ย ทำไม
เบื่อ
เบื่อแล้วด้วย
กูจะทำแผนอยู่
ทำไม
แบบให้เมียกูลงไปลอยไง
อ๋อ
กูถีบแม่ง
<laughs>
ถีบแม่งตกน้ำเลย
อ๋อนี่กลับไปรับเมียกาถีบตกน้ำเลย
นี่น้องๆก็ดูดินี่ขนาดไม่ได้ไปไหนรถยกหน้าแล้วอ่ะ นะดูหล่อนะดูดิ
โอ้ย จะได้รีวิวไหมเนี่ยวันนี้ ยืมแฟลชใครก่อนได้บ้างวะ
ทำอะไร
นี่ไงส่องปั๊มไงพี่
อ๋อ
เปิดแฟลชหน่อย
4 ทุ่ม วิ่งสี่อาร์ตวิ่ง4 ทุ่มใช่ไหม
นี่ ปั๊มบนอินเตอรี่จ้ะ
เห็น 10A
10 เองอะ
10A 700เนี่ย
นี่
ดูงาน700
งาน700อย่างเนียน ไหนว่ามันดูไงวะพี่
นี่ปั๊มล่าง950พร้อมขาดู
จานอะจานอะ
จาน700น็อตตัว15 บาทมั้ง เออดู
ล้ออ่ะล้อ
โอ้ยสายเบรก300เงี้ย
เนี่ยนะสายเนี่ยนะ
ก็ซื้อน็อตเขาแถมสายเบรกมาด้วยอ่ะ
อ๋อ เออนี่สายเบรกสายเบรกไหนวะเออ นี่ประกับแท้เนี่ย
ไม่แท้ไม่แท้
งานอะไรงานอะไร
10A
10A เหมือนกัน
350พร้อมสาย
แล้วน็อตอ่ะน็อตอ่ะ
น็อตทั้งคันนี่ประมาณ1,000 กว่าบาท ติดเขาไป300เนี่ย
เอาไหมอ่ะ
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายอ่ะ
ตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอทำแค่นี้แหละพอแล้ว
เออชกหลังชกหลังนะชกเราเนี่ย
กันที่ 5A เนี่ย 5A
5A 5A
900มั้งเนี่ย
คู่หนึ่งอ่ะนะ
เขาก็ซื้อคู่นึงแล้วเขาแถมมาอีกไง
อ๋อ
ฝา
ฝานี้ฝาอะไรเนี่ย
ฮะ
ฝาอะไรพี่สแมัช
ฝา400ฝาสแมัชอะ
อู้เจ๋งวะ
ลิ้นอะไรลิ้นเทียมมันอ่ะ
นี่แหละ
งานอะไรลิ้นอ่ะ
เป็นงานเทียม ให้ลงกลึงเขาทำขึ้นมาอย่างเงี้ย
เป็นไงจูนเป็นไง
แจ่ม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอะไม่นิ่งเลย
รวมๆแล้วจอดได้อย่างเดียว
ทำไม
รวมๆก็ขี่ไม่ได้ ก็ขี่ไม่ได้
อ๋อนี่ครับ 10A แท้ของจริงคันนี้ ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย ตักไงพี่
ลูกอะไรลูกเดิม
เออลูกอะไรเนี่ย53 53เท่าไหร่
แบตหมดเนี่ยพี่กั๊บรอแบตหมดแล้ว
ใช่เหรอกูตัดผิดกูตัดไหม แล้วกูบอกเขาลูกเดิม
แปรมแปรมแปรมไหม เฮ้ยรูปหล่อตามไม่ติดอ่ะ
ลูกเดิมมะเนี่ย
โอ้ยรูปหล่อ อะไรเนี่ยรูปหล่อ
พวกมึงไม่ต้องฟังเสียงได้วะ
เอาหน่อยเร็วเร็ว
มึงปิดอะไรวะ
ไม่ต้องบิดไม่ต้องบิด
อุ้ย ดูคำนู้นได้ปะ
ไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
ติดไหมเนี่ยวันนี้
ไม่รู้
เอาลงนะลงนะ
มันไม่ทำตัดมือ
วังนนท์ตกใจนะ วังน้องนนท์ตกใจนะ พี่เอาเร็วสู้ๆ FC รอฟังอยู่เนี่ย โอ้ย
นี่เมื่อกี้ไม่ได้เบิ้ลเลยเนี่ยมึงดูเดี๋ยวกูจับ
เออโอ้
ลูกเดิมแต่ท่อมันใหญ่เฉย
อ๋อ ท่ออะไรเอนโดรัส
เอนโดรัส อันนี้ซื้อมาแปะเฉย
อ๋อ จริงร้านไหนผ่าเอนโดร้านผ่า
ATZ
อันไหนโอ้ยเหี้ยไหนเบิ้ลหน่อย
ฮะ
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
ถ้ามันดับอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว โอเคดับเลยพี่
มาตั้งนานฟังเสียงแค่นี้
เสียงท่อพ่อพี่ที่ไหนนะ
ATZ
<laughs> เอดิชั่นคืออะไรวะพี่
อ่ะท่อซิ่งไง
อ๋อเอาไม่ใช่เอนโดร้านเหรอ
ใช่ไม่ใช่
นี่ เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไรอ่ะ โอ้ลูกเดิมอะไร ตัดง่ายๆเนี่ยงาน 10A ของแท้
เดิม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 ซีดี
เดิม เดิมเอาพี่
ก็ซื้อมาใส่เลย
โอเค นี่เดี๋ยวพาไปดู GPS เดี๋ยว
เดี๋ยวพาไป รอก่อนเดี๋ยวพาไป
ไว้ติดตาม EP 2อ่ะ
เอาไว้ติดตามนะรูปหล่อนะ
นั่น
โอ้ยไม่ไหววะ